ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ ครับผมสำหรับวันนี้ครับมอน มาริโอ้มอเตอร์ มาแนะนำในส่วนของตัวรถ Mazda 3 นะครับ 2.0 ปี 2011 นะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของตัว body นะครับผมของคันนี้เลย body นะครับผมเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับผมจะมีในส่วนของตัวเส้นนะครับผมนูนด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ย นูนมาเล็กน้อยนะครับถ้าลูกค้าสัมผัสดูนะครับอันนี้จะไม่ใช่รอยคมนะครับและตัวนี้เนี่ยเป็นตัว gen ใหม่นะครับผมที่มีการอัปเกรดนะครับเป็นในส่วนของตัว ปรับน้ำหนักนะครับมันจะมีการ ยกในส่วนของอะไหล่ที่ไม่จำเป็นหรือว่าชิ้นส่วนไหนที่น้ำหนักเกินนะครับปรับออกแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูเบามากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตัวไฟหน้าครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับในโคมเดียวกันเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวกระจังหน้าครับผมตัวนี้เนี่ยมาสด้าจะทำออกมานะครับผมเป็นทรงโค้งนะครับมีสัญลักษณ์มาสด้าอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีช่องในส่วนของตัวรูระบายอากาศครับมีไฟตัดหมอกนะครับผมมาให้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับล้อนะครับผมจะเป็นล้ออัลลอยนะครับเป็นล้อเดิมของมาสด้าเลยนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับผมมาดูในส่วนของตัวกระจกข้างกันนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมตัดกับสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวมีโคมด้วยนะครับล้อมือจับนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยเล็บนะครับแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจ smart keyless ครับสามารถปลดล็อกหรือว่า เปิดประตูรถเนี่ยเวลาที่กุญแจอยู่ใกล้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวด้านบนนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีกระจกทางด้านบนให้ด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวซันรูฟนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนตัวด้านหลังกันบ้างครับ เอาละครับมาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมของ Mazda 3 คันนี้กันนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีสปอยเลอร์หลังติดมาให้นะครับเป็นแบบต่ำนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแถมมาจากโรงงานนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมาให้ด้วยนะครับในด้านท้ายครับในส่วนของตัวไฟนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับสไตล์มาสด้าอยู่แล้วนะครับตัวไฟเขาจะเป็นตัวโค้งนะครับเข้ามาถึงฝากระโปรงหลังเลยนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยในโค้งนะครับตัวนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของ ตัวไฟด้านหลังที่อยู่อันนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับสัญลักษณ์นะครับผม จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวระบบนิรภัยที่ให้มาถึง4ตัวเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวทับทิมมาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวด้านล่างของคันนี้กันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในส่วนของด้านล่างของ Mazda 3 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2011 ด้านล่างก็ยังถือว่าสามารถใช้งานได้นะครับ ทางร้านเรามีการทำความสะอาด แล้วก็มีการฉีดกันสนิมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งก็ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวด้านในคันนี้กันบ้างครับ เอาละครับผมมาดูในส่วนของตัวด้านในของ Mazda 3 นะครับ ตัว 2.0 ปี 2011 กันนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าด้านในเนี่ยดูค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็ เล็กกระทัดรัดนะครับ อาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับอันนี้จากที่ผมดูอย่างสไตล์ Mazda อยู่แล้วครับรถเขาทำมาค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวเหมาะแก่การที่จะ ขับแบบ2คนนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบซีดาน ซึ่งก็จะมี ผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อีก2ท่านนะครับโอเคเดี๋ยวดูในส่วนของตัวพวงมาลัยก่อนเลยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยโหแผงหน้าปัดเนี่ยถือว่า มีที่เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ มี SIS Airbag อยู่ด้านหน้า ในส่วนของตัวคอนโซลนะครับคอนโซลของ Mazda นะครับ อันนี้ ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกๆตานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมีไปในส่วนของตัวจอตัวนี้เป็นจอแสดงผลนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับทางด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่นๆนะครับไม่ค่อย มีที่ที่จะวางของได้นะครับ แล้วก็มีตัว slope ลงมา มี Air Mat ให้ผู้โดยสารด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นแบบ Push Start นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต start รถก่อนนะครับ โอเค สตาร์ทติดง่ายมากๆนะครับอันนี้ก็ระบบแอร์ของเขานะครับผมจะมีเป็นช่องสี่เหลี่ยม2อันตรงกลาง แล้วก็เป็นแบบตัวหมุนได้ 180 องศานะครับเดี๋ยวดู แอร์เย็นนะครับผมใช้ได้เนาะมาในส่วนของตัวแผงประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น พลาสติกนะครับผมสีเงินนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวปุ่มนะครับปรับกระจกไฟฟ้านะครับลูกค้าก็สามารถกดปุ่มเดียวนะครับ ผมใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็มีออโต้1บานธรรมดานะครับผมเป็น3บานนั่นเองครับ มาในส่วนของตัวหน้าเรือนไมล์นิดนึงครับ ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยจะเห็นค่อนข้างเด่นชัดเลยเวลาที่เราเปิดประตูเข้ามานะครับ แผงจะเป็นไฟ LED สีส้มครับ มีการแสดงผลนะครับผมตั้งแต่รอบเครื่องความเร็วนะครับและคันนี้ครับวิ่งไปเพียงแค่190,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับในรถปี 2011 ก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับจอแสดงผลตรงนี้นะครับ จะแสดงในส่วนของตัวแอร์นะครับ เวลาอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวการแจ้งตัวทริปต่างๆ ที่เราจะมีการเซตค่าเอาไว้ในการขับขี่ในแต่ละครั้งนั่นเองครับ เดี๋ยวคราวนี้ลงมาในส่วนของตัว center กลางก็คือตัวแอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบแนวนอนลงมาเลย slope ลงมานะครับ มีตั้งแต่ในส่วนของวิทยุ FM AM นะครับผม AUX CD นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวระบบ control ต่างๆนะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้ตัวลูกเล่นตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ลงมาอีกนิดนึงครับ ตัวแอร์ไม่มีอะไรมากครับ3ปุ่มเหมือนทั่วไปเลยเป็นแบบ manual ครับ ก็จะมีอุณหภูมินะครับ พัดลมนะครับ แล้วก็เปิดปิดปกติเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีไล่ฝ้าครับ มีโหมดแอร์เป็นแบบแอร์เท้านะครับผมหรือว่าแอร์แบบลมนั่นเองนะครับ ลงมาในส่วนของตัวเกียร์ครับ ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบ อัตโนมัตินะครับผมก็คือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว paddle shift อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือเราใส่เกียร์เป็นตัวเกียร์ N นะครับ แล้วก็สามารถ control ในส่วนของการขับขี่ตรงนี้ได้ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยขับได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเบาะนะครับผมทำทรงออกมาค่อนข้างสวยครับทรงกึ่ง bucket seat นะครับ เป็นแบบหุ้มหนังนะครับผมสีครีมนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสภาพประมาณ 90% นะครับผมก็จะมีในส่วนของการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถปี 2011 นะครับ ก็เกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ ตัวเบาะก็ถือว่ายังสะอาดอยู่นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผมในส่วนของตัวด้านหลังครับ เป็นสีครีมเหมือนกันนะครับ คนที่ 4 นะครับผมและคนที่ 3 ที่นั่งเนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ผู้นั่งคนที่ 5 ก็สามารถนั่งได้ตรงกลางแต่ว่า มันจะค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะ เพราะว่าจากที่ผมดู แคบมากๆเลย แต่มีที่รองแขนให้นะครับ นั่ง 4 คนถือว่าเหมาะครับ ด้านบนนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวด้านบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวที่บังแดดนะครับ มีกระจกให้นะครับ 2 บานนะครับ เวลาเปิดปุ๊บนะครับ จะมีไฟนะครับผมสีส้มนะครับ ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเห็นในที่มืดได้นั่นเองครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ อันนี้ผมคิดว่าประโยชน์อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ระบบนะครับ ผมตัวซันรูฟนะครับ เวลาลูกค้ากด รถก็จะเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าของ Mazda คันนี้กันบ้างนะครับ ว่าห้องเครื่องเนี่ยสภาพเป็นยังไงไปชมครับเอาละครับมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆนะครับ ซึ่งทางร้านเราเนี่ยมีการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวสายยางต่างๆให้กับลูกค้าแล้ว แล้วก็ไว้ใจได้เลยว่ายังสามารถใช้ได้อีกยาวๆครับ โอเคมาดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่มีรอยขันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวคานนะครับ ตัวคานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม ไม่มีรอยแตกหักรอยเชื่อมนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวน้ำมัน เกียร์กันบ้างนะครับผมตัวนี้เนี่ย ถือว่าไม่กรอบนะครับ นะใหม่ๆเลยเงาๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหม้อพักน้ำนะครับ แล้วก็น้ำมัน power ครับ นะอยู่ในระดับที่พอดีนะครับ ก็คือ max เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับในส่วนของตัว Mazda 3 นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2011 นะครับ อายุการใช้งานของรถก็ถือว่าไม่มากจนเกินไป แล้วก็สภาพนะครับยังดีอยู่ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับเปิดราคาเพียงแค่ 318,800 บาทเท่านั้นเองครับผ่อนเพียงประมาณ 5-6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และไร้กังวลนะครับ ทางเรานะครับจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และยังมีการรับประกันนะครับสูงสุดถึง 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรด้วยครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผมภายในรถนะครับผมทุกระยะ 10,000 กิโลเมตรครับ สำหรับวันนี้ครับม่อนมาเดอร์มอเตอร์นะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ